นัดอีกเช่นเคยชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับผม สำหรับสายพะเนียดนะนี่ครับสนใจ อันนี้ประดูแดงนี่ครับ สวยๆเลยพร้อมส่งครับ ประดูแดงเนี่ย สปริงดูด้านล่างนี่ครับประดูแดงสวยๆเลย นะ อันนี้ก็ประดูแดง พร้อมส่งนะสองตัวแปด นี่ครับตัวนี้ก็ นี่ครับตัวนี้ก็พร้อมส่ง ประดูแดงด้านล่างด้านบนนี่ครับพร้อมส่งได้เลย ตัวต่อไป อันนี้คอนบนนี่ครับ อันนี้คอนบนเนี่ย สนใจทักครับนี่ครับคอนบนนี่ครับ ดูด้านล่างครับ นี่ติดหัวเส้ายึดน็อตให้ลูกค้าเลยลูกค้าบอก ใส่หัวเส้าให้ด้วยตัวนี้พร้อมพร้อมใช้งานใส่หัวเส้าเลย นี่ครับ นี่ครับคอนบนเสียบด้านขวางด้าน นี่ครับได้ทั้งสามทางเลยครับ จะใส่ด้านไหนได้หมดสามทางไม่ต้องไปปรับนะครับ นี่คอนบน พร้อมใช้งานเลยไปพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ลวดก็มีขายตลอดนะครับผมโลละร้อยห้าสิบไม่รวมไม่รวมส่งนะ สนใจก็ทักได้ครับอันนี้ก็สนใจก็ลงคิวได้นะครับ กดล็อกปล่อยนี่ครับคอนบนง่ายๆกดล็อกปล่อยนี่ครับ สนใจนี่ครับ อันนี้ไม้สักนะไม้สักทองเขาเรียกไม้สักทองนะครับผม